โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโมเดลไลเนี่ยทุน100 บาทนะครับคุณดูมา เมื่อวานไม่มีทุน100นะฮะวันนี้ต้องจัดทุน100สักหน่อยนะฮะ ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะคุณดู คลิปล่าสุดที่ลงไปโคตรเซ็ง YouTube เน่าไม่แจ้งเตือนเฉย วัดดึงงง สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะหรือเป็นคนดูใหม่นะครับผมหลงเข้ามาหรืออะไรไม่รู้แหละนะครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ช่องเราจะเป็นสไตล์ไปเรื่อยแล้วฮะตอนนี้ไม่ใช่ทุนน้อยอย่างเดียวแล้วฮะ <laughs> ช่วงนี้เน้นทุนหนักด้วยนะครับผมนะมาแรง <laughs> ช่วงนี้เน้นใส่สุดนะ <coughs> มาขวานคอมโบ3นะครับ ยังอยู่ที่100นะครับตอนนี้เราเป็นเบ็ด15 บาทนะครับคนดู ไม่รู้จะเอาเบ็ดไหนอะเบ็ด15นี่แหละนะครับค่อยๆวางไปเขาเรียกว่าวางหมากเกมเนี่ยทีสุดท้ายฮะ30เรียบร้อยครับผมหมดนะ <laughs> เกลี้ยงโอ้โห3 บาท จะก็ให้หมูต้องใช้ เดี๋ยวมันยังคืนเรามาอยู่ฮะ <sighs> เพิ่งเปิดคลิปวัยรุ่นโอ้โหได้24ฮะเดี๋ยว มันยังได้อยู่คนดูเดี๋ยว เฮ้ยเพิ่งเปิดคลิปวัยรุ่นกดไปฮะเป็น15เอ้ยโลหะช่องฮะ โอเคฟื้นคืนครับผมมาเกือบตาย หน้ามืดไปทีฮะ <laughs> 15 บาท เอาใหม่เรามาตั้งหลักกันใหม่นะครับ โอ้โหกดแป๊บเดียวให้เหลือ0เฉยเหลือ5 บาทเฉยงง โอ้โหโอเค25นะครับโอ้โห สิงโต โบนัสเข้าไป15 บาทนะโอเค โอ้ขอหน่อยครับน้องชาย ขอตึงๆอะไรเงี้ย ติดโลกอะ เปิดซ้ายร้ายเสมอนะครับผมจำไว้นะคนดู ขวาแล้วกันนะนี่ไงเปิดขวาก็ร้ายเหมือนกันนะครับ บัตรโซเบอร์ครั้งสุดท้ายเนี่ยคนดู เรียบร้อย นั่นไงเรียบร้อยจริงๆด้วยโอ้โห ทำไมแบบลางสังหรณ์ผมมันถูกบ่อยอย่างวะไอ้เรื่องฟันสิงโตเนี่ย แบบอารมณ์แบบ ดอกนี้แหละต้องได้แล้วมันก็ได้จริงๆฮะแล้วแบบคิดแบบว่าดอกนี้มันจะเสียแล้วไม่ก็เสียจริงๆฮะไม่ได้นี่ครับแบบติดโล่อะไรเงี้ย งงใช่ไหม เป็น150เลยไหมโมโหนะ ใส่แม่งเลยฮะคนดูโอ้โหเข้าโบนัส <laughs> เฮ้ย โอ้โหโคตรวัดใจคุณดูโอ้โหไม่แนะนำไม่ทำตามเลยนะครับผมอันตรายนะทำแบบเนี้ยหมดตัวได้นะ โอ้โหอย่าทุ่มเกินไปนะคุณดูซ้ายดีกว่าโอ้โหนั่นไงฮะปิดประสานนะ รวมพลังโล่นะครับ450 บาทนะ ขอฟันทีเดียวเหอะไม่ขออะไรหรอกติดโล่อีกแก ขอทีเดียว มาเว้ยย้ำเรียบร้อยครับผม โคตรกากอะหมายถึงผมในกากฟันหนึ่งตัวไม่โดน <laughs> โอเคอันนี้นี่ขนาดฟันไม่โดนนะยังได้แตกมาเป็นพันอะ เฮ้ย เกินไปอะเปล่า ยึดล็อกปะนี่ โอ้โห ผมยังอึ้งอยู่เลยเนี่ยคนดู เฮียเป็ดแบบสุดท้ายแล้วอะแล้วแบบกดแล้วแบบเข้าโบนัสอะ โหอย่างกันในแบบในหนังซิทคอมอะ <laughs> ฉากซิทคอมอะไรเงี้ยโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้า โอเค10 บาท ใจกันวะ combo 2เว้ย จัดไปเบาๆ combo 3นี่ไง combo 4นักรบรูปหล่อ ไอ้รูปหล่อ รูปหล่อใส่หมวกนะครับผมมาฟิลิปปินส์นะ4 ครั้งนะครับคุณดู โอ้ย อย่าลืมกดติดตามช่องสำรองผมด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมลงเกมไอ้นี่นะครับผมเกมที่ผมแตกหนักๆหนักมากนะครับผมแบบโอ้ my god นะครับผมมา no one no god อะเอาไปเลย2 นิ้วโป้งอะ โคตรสุดอะบอกเลยทุกคนเห็นแล้วแบบทุกคนต้องอิจฉาตาลอยแน่นอนนะ ผมย้อนดูคลิปตัวเองผมยังอิจฉาตาลอยเลยฮะคนดู อิจฉาคลิปตัวเองเนี่ย ตังเข้ากระเป๋าแล้วนะแต่ไม่รู้อิจฉาทำไม โอเค combo 1อะ ไม่ใช่อะไรหรอกฮะมันแตกแบบโอ้เวอร์เกินอะแบบถ้าใครเห็นก็ว่ายูล็อกอะไรเงี้ย โอ้ธรรมดาแล้วคนมันตึงเนาะเอาใหม่เอาเทอร์โบออกนะครับเผื่อมันจะดีขึ้นนี่ไงองุ่นมา วอมๆไปนะครับผมนะเราได้กำไรละเราชิลแล้วคอนโด เดี๋ยวเราจะปล่อยให้แบบหนักๆช่วงท้ายดีกว่าวะช่วงสัก 8-9 นาทีดีกว่าผมเล่นไปเรื่อยๆก่อน <coughs> อย่าไป เอาแบบตอนที่แบบว่าใจผมแบบอยากเลิกอะแล้วผมจะกด bet หนักปิดท้ายอะ ช่วงประมาณนั้นแหละนะครับ หรือเปล่าไม่รู้แหละเนี่ยฮะแล้วแต่อารมณ์นะครับผมอารมณ์และทรงผม แต่ช่วงนี้โรม่าก็พอได้อยู่นะคนดูมันก็ไม่ได้แย่แบบแต่ก่อนแล้วนะผมว่ามันก็เริ่มจ่ายเริ่มอะไรละ เริ่มครบได้เอาง่ายๆเริ่มน่ารักกุ๊กกิ๊ก <laughs> แต่ก่อนเนี่ยคบไม่ได้อะแม่งไม่แจกเลยโอ้โหดูชิบหายไว้วอดเลย โอ้โหดูมงกุฎดิเกินไปอ่ะเปล่าโอ้โหดูมันเข้าแม่ ตามกันเกินโอเคเจอกันนะคอมโบหนึ่ง ครับ โอเค20 บาทละ combo หนึ่งเหมือนกัน ไอ้น้อง โอ้โห โอ้ยโล โอเค10 บาท โอ้ bet 15นี่ก็เสียวได้เหมือนกันนะคนดูเสียวจะหมดตัวเนี่ยดูดิลดไปเรื่อยเลยเนี่ยไม่เข้าเลยอะ เข้าได้แบบอะไรก็ไม่รู้นี่5 บาท ให้มาได้ไงเนี่ยโอ้โห โอเค15ใจกันมาอีก น้องงี้น้องชาย โอเค โห ไม่ไหลต่อวะ เอาเฮ้ยโอ้โหจะมาคงมาข้างอะไรนี่ โอ้ยโอเคคอมโบหนึ่งนี่ครับ5 บาทนะ องุ่นมาเอ้ยมาดิ ขวัญ โอเค มาดิคอมโบ3ก็ดิเขานั้น ไปต่อครับผมนี่ไง5 บาท โอ้ย โอ้โหดูมันจ่ายดีโอเคจ่ายอย่างเงี้ยคบกันอยู่คบกันได้นะ จ่ายอะไรที5 บาทโอ้โหบ้าบอ ให้ไปซื้ออะไรเราโอ้โหมาม่าห่อหนึ่งยังไม่ได้เลย5 บาท ทำไม ได้ยังไงฮะสิ5 บาทอีกอะ เป็นไรกับกูนักหนาเนี่ยโอ้โหโอเค15คนดู ไปใจกันโอ้5 บาท ข่อยศูนย์ให้เลขหาได้ เปลี่ยนแบบเป็นแบบ สักแบบ4 เลขได้ป่ะแบบหลักพันหลักร้อยอะไรเงี้ย <laughs> หลักเดียวมันดูแบบหงุดหงิดว่ะเห็นแล้ว ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ช่วงนี้เป็นวัยรุ่นทุนหนักอะ <laughs> โอ้ยโอ้ยเป็นสับเป็นน้อยว่ะกดเป็นหนักเลยแล้วกันเป็น30อะ นี่ไงโอ้โหจ่ายมาได้ไงนะ10 บาท ไม่ต่างจาก5 บาทเลยอะกดเป็น30เลยนะไม่ต้องใช้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอเค50จ่ายอย่างงี้สัก500 รอบไป50เนี่ย <laughs> เอาไหมฮะ เฮ้ย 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 เฮ้ยหยุดล็อกก็เปล่าล็อกให้เสียนี่ โหไม่เข้าเลยคนดูชิบหายละเราเปลี่ยนเบ็ดดีกว่าลอง60นี่ไงเกลือเหมือนเดิมอะ โอ้โหตามหลักสูตรครับผมซีซอ เค็มปีเลยพี่จ๋าโอเค80อ่ะยังได้โลอยู่มา อีกโอ้ยมันจะกักอะไรนักหนามันก็จ่ายมาเฮ้อะ160ถ้าไหลไปคอม4นี่แบบลุ้นฟรีเลยนะ คลิปล่าสุดลงไปแล้วฟรีแบบยับยับอ่ะใครยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้นะครับผมนะแบบฟรียับยับเลยนี่ครับยับเยินยับเยิน <laughs> โอเค40 บาทองุ่นมา สวย โหย โอ้ย โอ้โห เอาแล้วว่ะ bet 60เริ่มไม่เอาเอาไม่อยู่ว่ะ bet 60เอาไม่อยู่อ่ะทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเอาอยู่อยู่เฮ้ย มันเอาอยู่ มันเอาอยู่ โอเคขวัญ สวย combo 4เฮ้ย ไอ้น้อง free spin 4ครั้งครับผมมา โอ้โห มันจะเปลี่ยนอะไรได้ไหมฟรี4ครั้งอะน้อยไปครับเปล่า โอ้40 บาท โลมา โอเค สวยลูกรัก เออจำ โอ้โหอีกครั้งหนึ่งอะ อะไรเนี่ยจากได้พันดีๆไม่ชอบอะชอบแบบหลักร้อย โอ้โหเว้ยเลยอย่างชอบตัวกูเองเลย โอเค20ใจกัน เออ สวยฮะ โอเค โอ้โห โอเค80มาดิ เรามันสายวัดอยู่แล้ว วัดสุดนะ วัดสุด อ่ะวัดสุดไปสักทีไป150นี่ไง50 บาท <laughs> โด ดูมันใจดิ โอ้โห โอ้โหมันต้องงี้ เออ750เออ มันต้องจ่ายงี้ดิวัยรุ่นแม่ จ่ายมาได้ไง10 บาท5 บาท บ้าบอ โอเค1,050อะ พอเลิก โอเค คนดูเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเด็กไลค์ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมลงคลิปที่